สวัสดีครับทุกคนผมบอลนะฮะ คลิปนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่แบบว่าผมจะคอสเพย์จริงๆเป็นงานคอสเพย์ปกติก็จะแต่งตัวเพื่อถ่ายคลิปใช่ป่ะแต่จริงๆไปก็รอบนี้ก็มีถ่ายคลิปนะเออช่างมาเถอะก็จะแบบว่ามาทำ prop ตัวละครคุโระจากเรื่องวันพีชนั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปงานคอสเพย์ในวันที่ ยี่สิบหก ที่สถานีกลางบางซื่อใช่ไหมซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
มีเวลา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สี่วันในการทำ prop นะครับและแน่นอนว่าเรื่องปวดหัวหรือว่าอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยเฮียเอสถนัดเป็นคนที่แบบว่ามีความครีเอทีฟในการแบบว่าทำ prop ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้เวลาน้อยมาก แล้วก็ชอบที่อะไรที่แบบว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนอะไรเงี้ยใช่ป่ะเราถนัดเลยทำ prop หนึ่งวันเนี่ยโอ้ยชอบเลยใช่ไหม หลักๆเลยคือถุงมืออ่าซึ่งไม่ต้องห่วงได้ถุงมือมาแล้วรองเท้าจริงๆรองเท้าคิดหนักมาก
อืม
เพราะหาแบบเยอะมากๆแล้วหาไม่ได้จนแบบมีอันนึงไปนั่งคิดว่าแบบไอ้รองเท้าเจ้าหนูอะตอมอะสิ่งที่คิดไว้ในหัวนะครับนี่คือรูปทรงรองเท้าอะตอมคือรูปทรงมันได้มากเพียงแค่เราตัดข้างบนออกแล้วก็เอาข้างบนน่ะมาต่อกันมันก็จะได้รูปทรงแบบนี้แล้วก็เอาไปทำสีทาดามรองเท้าคุโระแต่ติดตรงที่ว่าแล้วก็
แพงนะ
ไปลองดูในเวอร์ชัน Netflix มามันก็แบบเป็นแค่รองเท้าหนังดำอะไรส่วนที่เหลือก็จะแบบเป็นพ็อปตรง
ปกเสื้อ
ปกเสื้อเอยแล้วก็ตรงกระดุมกระดุมอะไรเงี้ยหนักสุดจริงๆก็ตอนนี้ก็มีแค่เนี้ยสั่งแว่นมาแต่ว่าดูแบบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไปรู้สึกว่าอยากให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทันอยู่แล้วมีเวลาก็สี่วันโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันครับผม
เดี๋ยวดู
ฮะเสร็จแล้วนิ้วหนึ่งติดกับถุงมือแค่นี้บังคับได้ขนาดนี้เลยเหรอมีแอบซ่อนอะไรไปป่ะเนี่ย
นี่ไง
โอ้ นี่อะไรครับเนี่ย
ตอนแรกมีแค่อันนี้อันเดียว
อ่าทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มันควบคุมไม่ได้ ไอ้นี่หนัก
ก็คือเหมือนได้ได้นิ้วเทียม
ใช่ได้นิ้วเทียม
โอเคครับในวันที่สองเฮียทำเสร็จแล้วครับให้ดูมือหนึ่งก่อนอันนี้แค่ทำแบบเนี่ยนะเหลือแบบว่าเก็บสีแล้วก็
ขึ้นรูปยังไม่เก็บสี อ่า ปิดจุก ใช่ใช่
แต่ว่าประเด็นคืออันนี้ใส่มาได้ละข้างหนึ่ง
อ่าใส่เองนะ
สบาย
แล้วนิ้วก็จับไม่ได้ ก็ถอดข้างนี้ก่อน
อ๋อเออทำไมคิดไม่ได้วะเก่งจริงนะเออ
ใช่ไหม ไม่ยากอยู่แล้วระดับเราเรื่องแก้ปัญหา
แล้วก็
ใช่
ใส่ข้างนี้
อ่านั่นใส่ข้างนี้ ไม่ได้ใช่ไหมก็ถอดข้างนี้
เออว่ะไม่ต้องเล่นด้วยใช่ไหม อ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว แหม เป็นไงทำไมหน้าดูเก่ง
เหมือนออกกำลังกายอ่ะเหมือนทำเครื่องออกกำลังกายนิ้วขึ้นมา
ๆซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
พี่ว่ามันขนลุกมาก โอ้
<laughs> หน้าแดงแล้ว อุ้ยหน้าแดงจริงอะ
มัน
เป็นไงแต่ควบคุมได้ใช่ไหม
ประมาณหนึ่ง
อ่า
แข็งแกร่งอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งดิเก่ง
กลัวอะไร
เก่งนิ้วอยู่ยกไปเรื่อยๆเริ่มปวดมือ
นี่ฝึกไว้อีกสามวันอ่า
ฝึกไว้
วันที่สอง
วันที่สอง
อ่าลงสีแล้วเจ็ด โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในวันงานคอร์สแล้วนะครับผมและนี่ก็คือสภาพชุดที่ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเคคือยังไม่ใส่เพราะเดี๋ยวใช้นิ้วไม่ได้นะแล้วก็เดี๋ยวแรงนิ้วหมดนี่ พูดตรงๆนะ
อ่า
เขินชิบหายเลย พอแต่งอะแบบเออไม่ชินอะแบบไม่ชิน
ยังนะวันนี้ยังยังไม่เห็นมีใครแต่งคุโระมานะ
นอกกระแสไปแล้วไง
อ๋อ
ไม่มีใครแต่งอันนี้แต่งเพราะว่าอยากอยากแบบมาทำคลิปอะไรเงี้ยได้ไหมไม่รู้เพราะคนเยอะมาก
อืม
ไม่รู้จะ control แบบ position คนยังไงเดี๋ยวมาลองดูว่าจะได้ประมาณไหนแต่ก็นี่เป็นการแบบว่ามาแต่งคอสเพลย์ครั้งแรกของผม
อ่า
ไปขายนูกัสดีกว่าอ่าวันนี้มานะครับผมมีมีนูกัสมาขายนะครับเป็นขนมเป็นนูกัสก็ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถแบบทักมาที่แฟนเพจก็แบบว่าสามารถสั่งซื้อได้ส่งได้ทั่วประเทศเลยออกบูธครั้งแรกไม่มีคนครบอย่างเงา
อ๋อ โล่ง
นี่ นี่หน้าตาหน้าตาบอกเลยว่าร้านนี้เนื้อแน่นๆนะฮะไม่ผสมแครกเกอร์นะครับผมข้างในนี่คือแบบว่ากัดเข้าไปนี่มีแต่เบอร์รี่เต็มปากเต็มคำแน่นอนนะใครอยากลองก็สามารถสั่งได้
อ่า
นี้มันจะมีข้างในมันจะเป็นนมผงไงเวลาเราซื้อมาเสร็จปุ๊บเราก็ เขย่า
ยังยังไม่ยังไม่ผสมดีเลยเขย่าใหม่
ใช่แล้วเราเอามาเราก็เขย่า มันจะไปคลุกกัน อ่ะลองกินดูดิ
เพราะว่าเคยไปต่างประเทศกลับมาน่าจะหลายแรก
ผิดหวังอ่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นับว่าเป็นการคอสเพลย์ครั้งแรกในงานคอสแบบจริงๆเออแบบจัดเต็มแบบเดินใส่ถุงมือ
แบบจัดเต็ม
ปกติจะไปเป็นแบบว่าไปถ่าย layer คนอื่นๆนะครับ รอบนี้ไปแบบได้มาคลิปหนึ่งเป็นคลิปแบบสั้นๆขำๆ เสียงไม่มีแล้ว สั้นๆขำๆนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่วันนี้เข้ามาแวะทักทายแวะเวียนนะครับ ใครที่ได้ไปก็ได้เจอก็ขอบคุณมากที่เข้ามาถ่ายรูปนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปก็ขอบคุณมากที่มาดู และขอบคุณวันนี้ถ้า สั่งด้วย pre-order ได้ครับ